สวัสดีครับ ยักษ์จาก channel ยักษา Library นะครับวันนี้เรามาพบกับ 72 ปีศาจแห่งโซโลมอนตอนที่ 2 กันนะครับมาติดตามกันว่านะครับปีศาจตนที่ 11 ถึง 20 จะมีอะไรบ้างนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงกันแล้วนะครับไปสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าสำหรับคลิปนี้นะครับเรามีผู้สนับสนุนคือ Mercular ครับ Gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular นะครับเชิญไปซื้อไปหาได้นะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะได้ gadget cool ๆนะครับและก็พิเศษที่สุดนะครับสำหรับผู้ชมช่องยักษา Library นะครับช็อป gadget ที่ใช่กับ Mercular รับส่วนลดทันที 200 บาท เพียงคุณกรอกโค้ดว่ายักษา AUG 200 นะครับซึ่งสามารถที่จะกดเข้าไปช้อปปิ้งกันตามลิงก์ข้างล่างได้เลยโอเคครับท่านทั้งหลายพร้อมจะไปฟังเรื่องราวเหล่านี้กันหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ล้อมวงเข้ามายักษาจะเล่าให้ฟัง สำหรับปีศาจตนที่ 11 นะครับจิตวิญญาณดวงนี้ที่อยู่ในภาคีคือในยุคผู้แข็งแกร่งและทรงพลังเขามีนามว่ากูซิออนนะครับในคัมภีร์นั้นบอกว่าเขานั้นมีรูปร่างคล้ายกับซีโนฟิลุสนะครับแต่จากการที่ยักษ์สืบค้นข้อมูลทั้งหมดแล้วนะครับกลับไม่มีใครหรือว่าที่ไหนหรือว่าการพูดถึงเรื่องของ Lesser Key of Solomon นะครับที่จะอธิบายได้ว่าเซโนฟิลุสนั้นแท้จริงแล้วคำนี้เนี่ยมีความหมายว่าไงหรือว่ารูปร่างลักษณะเป็นแบบไหนนะครับแต่เท่าที่ไปค้นหาข้อมูลดูบ้างก็บอกว่านะครับกูซิออนนั้นมีรูปลักษณ์คล้ายๆกับลิงบาบูนบ้างก็บอกว่านะครับมันเป็นอะไรสักอย่างที่มีหัวเป็นสุนัขนะครับก็คือนะครับ เราเนี่ยอาจจะไม่สามารถฟันธงได้ชัดเจนเนื่องจากว่าภาษาที่เขาใช้เนี่ยอาจจะเป็นภาษาที่ตายไปแล้วนะครับเราก็เลยไม่สามารถหาสิ่งที่ชัดเจนได้นะครับเอาเป็นว่ายักษ์แทนด้วยรูปนี้เท่าที่ค้นมาได้นะครับว่ามีรูปลักษณ์คล้ายๆกับลิงบาบูนและกันนะครับเขาบอกว่านะครับกูซิออนนั้นเป็นผู้บอกเล่าทุกสรรพสิ่งทั้งในอดีตปัจจุบันและสิ่งที่กำลังจะมาถึงและกูซิออนคือผู้เปิดเผยทุกคำตอบในความหมายของทุกคำถามที่มีผู้อยากรู้และเขานั้นคือผู้ที่ประนีประนอมและคืนดีในความสัมพันธ์ให้แก่มิตรสหายทั้งยังมอบเกียรติยศและศักดิ์ศรีแก่ทุกสรรพสิ่งและยังเป็นผู้ปกครอง 40 กองทัพวิญญาณด้วยกัน จิตวิญญาณดวงที่ 12 นะครับมีนามว่าสิตรีนะครับเขานั้นคือเจ้าชายผู้ยิ่งยงในทีแรกนั้นเขาจะปรากฏตัวนะครับมีลักษณะว่าหัวและร่างนั้นเป็นเสือดาวมีปีกของกริฟฟอนแต่หลังจากที่ได้รับคำสั่งจากเจ้าผู้ขับไล่นะครับ Exorcism ผู้ชำระล้างที่เรียกเขามาเนี่ยเขาจะมีร่างนะครับกลายเป็นมนุษย์ผู้งดงามเขานั้นทำให้ไฟลุกโชนนะครับบุรุษนั้นไฟลุกโชนด้วยความรักของสตรี และกับสตรีเองเนี่ยครับก็ไฟลุกโชนด้วยความรักของบุรุษเฉกเช่นเดียวกันซ้ำยังทำให้เขาเหล่านั้นนั้นเปลือยเปล่าในร่างกายหากนั่นคือสิ่งที่เขานั้นปรารถนาสตรีนั้นคือผู้ปกครอง40กองทัพวิญญาณด้วยกันนะครับจิตวิญญาณดวงที่13ข้อมูลของเขาค่อนข้างเยอะนะครับเขาชื่อว่าเบเลตเบเลตนั้นคือกษัตริย์อันแข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัวนะครับเขาขี่ม้าสีซีดนะครับแล้วก็มีการเป่าทำเป็ดแล้วก็เครื่องดนตรีต่างๆบรรเลงอยู่ตรงหน้านะครับในทีแรกตอนที่ปรากฏกายนั้นเบเลตนั้นจะเต็มไปด้วยความโกรธานะครับเหล่าพ่อมดหมอผีนะครับที่ต้องการเรียกเขามาเนี่ยจะต้องใช้ความกล้าหาญนะครับในการที่จะจัดการและเพื่อที่จะทำเช่นนั้นได้เนี่ยพวกเขาเหล่านั้นต้องถือไม้กายสิทธิ์นะครับที่เป็นไม้เฮเซลไว้บนมือแล้วก็เข้าโจมตีนะครับเบเลตจากทั้งทางทิศใต้และตะวันออกสร้างสามเหลี่ยมอันปราศจากวงกลมขึ้นมาและสั่งการเขานะครับด้วยการผูกพันธะและผลักเขานะครับดั่งเป็นผู้ติดตามให้เข้าไปสู่สามเหลี่ยมนั้นแต่ถ้าหากว่าเบเลตนั้นไม่ยอมที่จะเข้าไปสู่สามเหลี่ยมที่วาดขึ้นนะครับให้ผูกพันธะแล้วก็ดึงเขาเข้าไปอีกครั้งหนึ่งเขาจะยอมเชื่อฟังนะครับแล้วก็เข้าสู่สามเหลี่ยมนั้นแล้วก็ทำทุกสิ่งตามที่เหล่าพ่อมดหมอผีที่เป็นผู้เรียกขานเขามาปรารถนานะครับและแน่นอนว่าเนื่องจากว่าเบเลตนั้นเป็นกษัตริย์จึงต้องปฏิบัติต่อเขาอย่างสุภาพนะครับเพราะเขานั้นคือราชาผู้ยิ่งใหญ่นะครับพวกเขาทุกคนต้องถวายบังคมต่อเบเลตนะครับเฉกเช่นกษัตริย์แล้วเจ้าชายองค์อื่นๆที่ทำต่อเขาและผู้ที่เรียกเขามานั้นนะครับจะต้องมีแหวนเงินอยู่บนนิ้วกลางของมือซ้ายแล้วก็จับอยู่บนใบหน้าของตัวเองนะครับในหนังสือเขามีคำอธิบายว่าดังเช่นที่เขาทำต่ออัมเมมอนนะครับเบเลตกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ผู้นี้เนี่ยจะทำให้เกิดความรักทุกสิ่งนะครับเป็นไปได้ทั้งสตรีและบุรุษนะครับจนกว่าเหล่าพ่อมดหมอผีที่เรียกขานเขามาเนี่ยจะได้รับการเติมเต็มในความปรารถนาเบเรตผู้นี้นะครับคือภาคีแห่งพลังและก็ปกครองนะครับ85กองทัพปีศาจ จิตวิญญาณดวงที่14นะครับชื่อว่าลีลาเจนะครับหรือบางครั้งก็จะถูกเรียกว่าลีไลคานะครับจิตวิญญาณดวงนี้คือมาควิสผู้เปี่ยมด้วยพลังปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของนักธนูชุดเขียวนะครับถือธนูแล้วก็ซองใส่ลูกธนูเขานั้นเป็นผู้ก่อสงครามและการแข่งขันทำให้เกิดบาดแผลเน่าเปื่อยด้วยลูกศรของนักธนูสิ่งนี้นะครับเป็นของเหล่าผู้ที่อยู่ในราศีธนูตัวของลีลาเจนั้นปกครอง30กองทัพวิญญาณด้วยกัน จิตวิญญาณดวงที่ 15 นะครับที่อยู่ในภาคีนี้เขาชื่อเอลิกอสนะครับเป็นดยุกผู้ยิ่งใหญ่ ปรากฏกายในร่างของอัศวินถือทวนนะครับถือสัญลักษณ์และก็ถืองูเอาไว้นะครับเขาคือผู้ค้นหาสิ่งที่ถูกหลบซ่อนนะครับและรู้ในสิ่งที่จะมารู้ถึงสงครามและสิ่งที่เหล่านักรบต้องเผชิญเขาทำให้เกิดความรักต่อผู้ปกครองแล้วก็เหล่าเกรทแมนยอดคนต่างๆเขานั้นเป็นผู้บัญชาการ 60 กองทัพวิญญาณด้วยกัน จิตวิญญาณดวงที่ 16 นะครับชื่อว่าซีพาถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับมีการระบุเอาไว้ว่าซีพานั้นเป็นดยุกผู้ยิ่งใหญ่นะครับปรากฏกายในเครื่องแต่งกายแล้วก็ชุดเกราะสีแดงราวกับว่าเป็นนักรบนะครับเขานั้นมีฤทธิ์อำนาจทำให้สตรีนั้นรักบุรุษนะครับและนำพวกเขามาสู่กันนะครับด้วยความรักที่มีร่วมกันและก็สามารถที่จะทำให้ผู้คนเป็นหมันได้ด้วยนะครับสิพานั้นปกครอง 26 กองทัพวิญญาณผู้ต่ำต้อย จิตวิญญาณดวงที่ 17 นะครับมีนามว่าโบทิสนะครับโบทิสนั้นเรียกได้ว่านะครับเป็นประมุขผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ถือตำแหน่งของเอิร์ลด้วยในทีแรกนั้นโบทิสจะปรากฏกายในรูปของงูอัปลักษณ์นะครับจากนั้นด้วยคำสั่งของจอมเวทผู้อัญเชิญเขาจะอยู่ในร่างของมนุษย์ผู้มีฟันโตมีสองเขาถือดาบคมกริบวาววับในมือเขาจะบอกเล่านะครับถึงอดีตและสิ่งที่กำลังจะมาและคืนความสัมพันธ์ในหมู่ของผู้ที่เป็นมิตรและศัตรูโบทิสนั้นปกครอง 60 กองทัพวิญญาณด้วยกัน จิตวิญญาณดวงที่ 18 นะครับชื่อว่าบาชินจิตวิญญาณดวงนี้นะครับเป็นดยุกผู้แข็งแกร่งและทรงพลังปรากฏในร่างนะครับของชายผู้มีหางเป็นงูนั่งอยู่บนม้าสีซีดนะครับเขาเป็นผู้รู้ในศาสตร์เกี่ยวกับสมุนไพรและหินอัญมณีมีค่าสามารถนะครับที่จะพาคนจากประเทศหนึ่งนั้นไปสู่อีกประเทศหนึ่งได้ในพริบตาตัวของบาชินนั้นนะครับปกครอง 30 กองทัพวิญญาณด้วยกัน แล้วก็จิตวิญญาณดวงที่ 19 นะครับมีชื่อว่าซารอสซารอสนั้นคือดยุกผู้ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ทรงพลังปรากฏกายในร่างของนักรบทรงพลังขี่จระเข้ทรงมงกุฎนะครับบนศีรษะแต่ทว่านะครับกลับเป็นผู้ที่อยู่อย่างสันติเขานั้นทำให้เกิดความรักของสตรีต่อบุรุษนะครับและก็ความรักของบุรุษที่มีต่อสตรีปกครอง 30 กองทัพวิญญาณด้วยกัน และคนสุดท้ายสำหรับวันนี้ที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับคนที่ 20 นะครับจิตวิญญาณดวงนี้มีชื่อว่าเพอร์สันเพอร์สันนั้นเป็นจอมกษัตริย์นะครับเขาปรากฏกายในร่างของมนุษย์ที่มีใบหน้าเป็นสิงโต ถืองูพิษร้ายเอาไว้ แล้วก็ขี่หมีนะครับ สิ่งที่นำหน้าของเขาก็คือแตรทรัมเป็ตนะครับที่เป่าออกมา เขานั้นเป็นผู้รู้ถึงทุกสิ่งที่ถูกซ่อน แล้วก็สามารถที่จะค้นหาสมบัติได้ ซ้ำยังบอกเล่าได้ถึงอดีต ปัจจุบัน และสิ่งที่กำลังจะมาถึง เขาสามารถเลือกที่จะมีร่างเป็นมนุษย์ หรือว่าไร้รูปร่างก็ได้ เขาสามารถที่จะตอบคำถามได้ถึงทุกสิ่งบนโลกอย่างแท้จริง ทั้งความลับและความศักดิ์สิทธิ์ รวมไปถึงการกำเนิดโลก เขานั้นนำมาซึ่งมิตรสหายอันดี เป็นผู้ปกครอง 22 กองทัพวิญญาณ ซึ่งมีทั้งส่วนหนึ่งของภาคีแห่งคุณธรรม และส่วนหนึ่งของภาคีแห่งบัลลังก์ และนี่คือเหล่าปีศาจนะครับ ตนที่ 11 ถึง 20 ถ้าถูกใจนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยักษาผู้เล่าเรื่องด้วย ถ้ายังไม่เคยกด Subscribe กดให้กันสักครั้งหนึ่งจะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ พบกันอีกครั้งวันพรุ่งนี้กับปีศาจตนที่ 21 ถึง 30 ขอลาไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ